โอการเรียนการสอน
อันนี้สร้างรูปหกเหลี่ยมด้านเท่าในวงกลมนะครับ จากกุลพร
จากเอ้าไม่เป็นไร เราเห็นชัดแล้ว เฮ้ย
อะมันเริ่มคล่องแล้วมันก็เริ่มมีความไว
เฮ้ย
มีความคลาดเคลื่อน
เราต้องติดเส้นตรงกลาง
จิ้มหมุนเป็นวงกลมขึ้นมา
แล้วทำไงต่อเพื่อ
หมุนเป็นวงกลม
เหมือนเป็นวงกลมนะปึ๊บตรงนี้ อืม
อืม
ยังไงต่อครับ
แล้วก็มา มาตรงไหน
ล่างล่างชั้นสาม
มาจุดนี้ก็ได้
อะ นี้
อืม หมุนให้มันตัดครึ่งวงกลมอะหมุนเป็นครึ่งวงกลม
โอ้ย โอ้ย โอ้ยอืมอะ อันนี้ด้วยไหม
อืม
มันอยากอยากกลับมากลับไหมคืออะไรอ่ะ
หมุน เออ เห็นไหมมันเริ่มมันเริ่มคิดเองได้แล้วนะ เออ
โอ้
มันเริ่มคิดเอง
หนู
อะ ต่อไปตีเข้าหากันเลย
มันเริ่มคิดเองได้แล้วนี่คืออยู่กับครูนะครับ
อะไรวะ อันนี้
อืม
อย่างนี้
อยู่กับครูครูคนนี้นะครับ
ปากคอละลายนะเซอร์
อืม อืม
เฮ้ยเฮ้ยเซอร์ใจเย็นนะ
อุ้ยสามีซะด้วยอ่ะกลับบ้านก่อน
อืม
เย้ เสร็จแล้ว
เห็นไหมหลังๆเริ่มรีบตีมชิดกันหน่อย เอ้ยอย่าอย่าไปไม่ทันดิ เดี๋ยว
หนูเด็กศิลป์หนู
นี่นะ เฮ้ย
ตรง
เฮ้ย
เฮ้ย ตกใจหมดเลย
ถูกแล้ว
เย้
แต่เมื่อกี้ตรงเนี้ยเราวัดจุดไม่ตรง
จริงเหรอ
มันเลยเบี้ยวหน่อยหนึ่ง
อ๋อ ไม่เป็นไร
โรงเรียนเราปากผิดแต่ลักษณะการสร้างแบบนี้
เดี๋ยวเราข้อสอบเราก็ไปดูไง
โอเค